ไหนหนูไปไหนเนี่ย หืม
วิ่งเรือไปแล้ว
ไหนเรือ
เรือไปแล้ว
เรือไปแล้ว
ไป
นี่เรือไปแล้ว
ไป
บ๊ายบาย
กินแตะ กินแตะ
เด็กดื้อทำอะไร หืมทำอะไรลูก ฮะ
นี่นะ
อุ้ยน้ำมีน้ำทะเล มีน้ำทะเลด้วย
ตกใจ มานั่ง
นี่มีน้ำทะเล
มานั่ง
ไหนให้ไฟฟ้านั่งไหน
มานั่ง
นั่งไหน
มานั่งนี้
นั่งตรงนี้เหรอ
มานั่ง
โอ้นั่งดูน้ำทะเลกันนะ นี่มีน้ำทะเล
เนี่ยเขาดวง เนี่ยเขาดวง ให้เขียนเรือหนู
ได้ยินเสียงเรือ
วิ่งเรือไปแล้ว
ไหน
เรือไปแล้ว
ไหน
เรือจัดแล้ว บ้านเรือจัดแล้ว
ขี้หมู ไม่มี เรือไม่เห็นไปเลย
เนี่ยเรือจัดแล้ว
เรือจอดแล้วโอ้เรือนี้จอดแล้ว
อันกัน
ไม่เข้าไปนอนอะไรใต้นั้นน่ะลูกออกมา
จะไปหาแม่
ไป
ไปหาแม่กัน
กลับบ้านกันไป
ไป เล่นขอเล่นกัน
กลับบ้าน
ไปเล่นขอเล่น
กลับบ้านกัน
ไปเล่นกัน
กลับบ้านกัน
ไปเล่นขอเล่น
กลับบ้านกัน
ไม่เอาไปเล่นของเล่น
ของเล่นอะไรล่ะมืดแล้ว
ไม่เอาไปเล่นของเล่น
กลับบ้านกันนะ
ไม่เอาไปเล่นของเล่น
โอ้ล้มเลย ทางนี้
มือแผล
อืม
เป็นแผล
ไปทางนี้
ไม่เอาหนูเป็นแผล ไม่เอาหนูเป็นแผล
โอ้พี่นาอุ้ม อืม ให้พี่นาอุ้มแล้ว
ไปแล้ว
เรือไปแล้วไหนเรืออยู่ไหน
ไปแล้ว
เอ้า หนูเป็นแผลเป็นแผลตรงไหน ตรงไหน ฮะ
หนูเป็นเจ็บ
โอ้หนูเจ็บ
หนูเจ็บ หนูเจ็บแม่ เจ็บแม่เจ็บแม่
หนูเจ็บเหรอ
เจ็บแม่
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เจ็บเรือ
เสียงอะไรนะ
เจ็บเรือ
ไหนเสียงอยู่เรืออยู่ทางไหน
เจ็บเรือนี้
เรืออยู่ทางไหนอ่ะ
เจ็บเรือ
โอ้เสียงเรือ อุ้ยเรือเยอะเลย เรือเยอะเลยไหม อุ้ย
เรือออกแล้ว
<laughs> ไหนเรือเรือออกแล้ว อุ้ยเรือออกแล้ว เรือออกแล้ว อุ้ยเรือออกแล้ว bye bye สองมือไหน bye bye สองมือ bye bye เรือออกแล้ว bye bye ก่อน bye bye ไหน bye bye เรือยัง bye bye เรือมาแล้ว
ไม่เอา กลัว
เรือมาแล้ว